สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ห้องข่าวเล่าเรื่องสุดสัปดาห์นะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2557 นะครับอยู่กับผมธนกร ภักดีนพรัตน์ครับ
และผมนาถเกษมวานิกมลนันท์ครับ
นะครับวันนี้ก็หน้าหนังสือพิมพ์ทั้ง 4 ฉบับนะครับคงจะเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนอกสนใจอยู่ 2 เรื่องหลักๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของเอเชียนเกมนะครับอินชอนเกมก็ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับ ค่ำคืนนี้จะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการ
นะฮะก็คงจะต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าที่น่าดีอกดีใจครับนั่นก็คือทัพ นักชกของเรา
ผลงานดีมาก
นะฮะก็คือคว้ามาได้1เหรียญทองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความสะใจอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่า
ครับ
มีหลายๆประเภทกีฬานะครับที่ค่อนข้างจะค้านสายตานะครับกับคณะกรรมการแล้วก็คุณผู้ชมเอง
ครับผม คือชนะใครไม่ชนะชนะเจ้าภาพเนี่ยนะฮะมันตรงนี้แหละ
นะฮะ ชนะเจ้าภาพนะฮะเดี๋ยวจะได้ไปติดตามกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ประชาชนก็เรียกได้ว่า
ครับ
เขาเรียกว่าโล่งอก โล่งใจเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาคดีฆ่า2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
ครับ อ๋อ
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่สืบเสาะหาเบาะแสแล้วก็ใช้เวลาในการควานหาตัวคนร้ายมาลงโทษในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นเวลากว่า 17 วันด้วยกัน
ครับ
นะครับซึ่งผลตรวจ DNA ก็ออกมาตรงนะครับกับที่พบอยู่ในตัวผู้เสียชีวิตนะครับนั่นก็คือนางสาวฮันน่าวิทเทอร์นะฮะวัย 24 ปีชาวอังกฤษนะครับเดี๋ยวจะได้ไปติดตามกันเรามาดูกันที่หน้าหนังสือพิมพ์ฉบับแรกกันก่อนนะครับไทยรัฐนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ไทยรัฐก็พาดหัวข่าวนะครับน่าสนใจหลายเรื่องราวทีเดียวนะครับทางด้านบนก็คงจะเป็นเรื่องของ นักชกของเรานะครับวุฒิชัยมาสุขนะครับโค่นเจ้าภาพมวยหนึ่งทอง เผยนะครับว่าเจ้าตัวนั้นไปบนเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งทัพฟ้าก็เตรียมที่จะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้เนี่ยนะครับเจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุขซิลเหรียญทองให้ทีมมวยสากลนะครับใน ศึกอินชอนเอเชียนเกมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็สามารถคว้ามาได้1เหรียญทองเรามาดูเส้นทางของเขาสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งผลการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้นะครับทำให้เจ้าตัวนั้นได้รับเงินอัดฉีดรวม3ล้านบาทซึ่งก็ยกผลงานครั้งนี้นะครับถือเป็นความสำเร็จสูงสุดในชีวิตการเป็นนักมวยหลังจากเมื่อครั้งที่แล้วคว้ามาได้เพียงแค่เหรียญทองแดงก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปแก้บนถวายช้างแกะสลัก1คู่นะครับที่ศาลเจ้าพ่อ เขาใหญ่นะครับซึ่งทางด้าน หัวหน้าเทคนิคสมาคมมวยสากลเตรียมเสนอผู้บังคับบัญชานะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้กับ นี่นะฮะเจ้าวิชัยมาสุขนั่นเองนะครับ สำหรับเส้นทางของเขาเนี่ยนะครับก่อนขึ้นสังเวียนวุฒิชัยก็เดินออกจากห้องพักนักกีฬาด้วยสีหน้าสดชื่นนะครับต่างกับเจ้าภาพเกาหลีใต้นะครับที่ค่อนข้างจะเคร่งเครียด ใบหน้านี่ก็มีพลาสเตอร์แปะอยู่ที่หัวคิ้วนะครับก็คือผลอันเนื่องมาจากรอบก่อนหน้านี้ การชกนะครับก็ดำเนินไปเนี่ยนะครับในยกแรกนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเป็นรองเขานะครับเพราะว่าผลจบยกแรกเนี่ยคะแนนตามอยู่9-10 ทั้ง3คนต่อมาในยกที่2เนี่ยนะครับนักชกไทยของเราก็เป็นฝ่ายที่เล่นเชิงนะครับดักจิ้มหมัดหน้านะครับแล้วก็ปล่อยให้คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเดินบุกซึ่งเจ้าภาพเกาหลีใต้เนี่ยออกแนวแบบค่อนข้างที่จะมั่วเข้าใส่ นะเดินสาวหมัดใส่อย่างเดียวเลยนะครับหวังแบบว่าให้คะแนนไหลเนี่ยนะครับแต่ว่า
เข้าเป้าบ้างละอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่แต่ว่าเจ้าตัวของเราเนี่ยนะครับนักชกไทยของเราก็มีชั้นเชิงลีลาในการที่จะหลบหลีกแล้วก็ดักปล่อยหมัดดักเอาไว้นั่นเองนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจากการถูกมองว่าพยายามกอดคู่ต่อสู้มากเนี่ยนะครับก็เลยทำให้วุฒิชัยของเราเนี่ยถูกตัดคะแนนไป นะครับแต่ก็ผิดคาดนะครับเพราะว่าในยกที่2กรรมการกลับให้คะแนนวุฒิชัยชนะเฉียดฉิว2-1 เสียงนั่นก็คือ10-9 10-9 แล้วก็9-10 ส่วนในยกสุดท้ายนักชกเกาหลีนะครับเขาก็สวมวิญญาณพันหมาบ้าเลยนะฮะไล่สาวหมัดมั่วใส่เลยเมื่อครบ3ยกครับกรรมการจากแอลจีเรียและโปแลนด์ให้คะแนนเสมอกัน 28-28 ส่วนกรรมการจากไอร์แลนด์ให้นักชกเจ้าภาพชนะ 29-27 แต่ตามกติกาก็ระบุไว้นะครับว่าให้ถือเสียงส่วนใหญ่เป็นหลัก โดยรวมคะแนนจากคณะกรรมการทั้ง5คนนะครับก็ผลออกมาว่าตัดสิน นะฮะให้วุฒิชัยมาสุขได้รับการชูมือให้เป็นผู้ชนะคะแนนรวมแล้วก็คว้าเหรียญทองในรุ่นนี้ไปครองนั่นเองนะครับ ประวัติของเขานะครับเจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุขเนี่ยนะครับก็เกิด 16 มีนาคม 2533 ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นลูกชายคนกลางในจำนวนลูกทั้งหมด3คนนะครับเป็นลูกของนายอุดรแล้วก็นางทองหยุ่นมาสุข แล้วก็พี่น้องของเขาอีก2คนเนี่ยนะครับก็เป็นนักกีฬาชกมวยเช่นกันโดยคุณพ่อของเขาเนี่ยแหละครับเป็นผู้ฝึกให้นะครับพร้อมกับพี่น้องอีก2คน โดยตอนนั้นวุฒิชัยใช้ชื่อว่า M5 บชร2ในกีฬาโรงเรียนเทศบาลได้ค่าตัวสูงสุดอยู่ที่ 4,000 บาท จากนั้นครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ที่นครราชสีมานะครับก่อนที่เจ้าตัวจะมาเรียนจบที่โคราชพิทยาคม นะฮะจบม.3 แล้วก็เปลี่ยนมาชกมวยสากลสมัครเล่น แล้วก็ไปคัดตัวที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชมา หลังจากนั้นนะฮะเจ้าตัวก็ประเดิมเหรียญทองเหรียญแรกนะครับให้กับตัวเองนะครับในกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยที่ลำปางเมื่อปี 49 ในรุ่นแบนตัมเวทแล้วก็นับเป็นเหรียญทองที่เขามีความภาคภูมิใจหลังจากนั้นก็มาชกในพิกัดรุ่นเฟเธอร์เวทจนสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเห็นแววก็เลยดึงตัวเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชาติชุดใหญ่ในปี 2552 นั่นเองนะครับและนี่ก็คือเส้นทางของวุฒิชัยมาสุขนะครับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะครับ ส่วนทางด้านล่างลงมาครับก็จะเป็นนี่ฮะ เปิดกรุสมบัติสนช.นายพลรวยอื้อ น้องประยุทธ์มี79ล้านกวนนพดลล้วนอู้ฟู่ปปช.เปิดปลูกสมบัตินะครับสนช.อิสระเจ้าของน้ำตาลมิตรผลครองแชมป์รวย 5,000 ล้านบิ๊กทหารกวน28สนช.ติดชาร์จเศรษฐีรวยทะลุนะฮะก็เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยมีเงิน เกินกว่าที่คิดเอาไว้แหละนะฮะ
น่าแปลกใจน่าสงสัยอะไรอย่างนั้น
ครับเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินออกมาก็
ครับ
ผงะกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะไปติดตามรายละเอียดกันส่วนทางด้านบนนิดนึงครับก็เป็นเรื่องของคุณหมอทำอุ้มบุญให้กับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ เจ้าหน้าที่ทำสำนวนส่งฟ้องให้กับอัยการฟ้องแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้หวั่นอะไรยิ้มสู้
ครับ
นะครับสำหรับคดีของคุณหมอรายนี้เนี่ยนะครับก็โดนสั่งฟ้องนะครับใน2ข้อหาด้วยกันนะครับสำหรับ2ข้อหาที่โดนฟ้องเนี่ยนะครับก็คือ1ประกอบกิจการและดำเนินสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุก3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทแล้วก็ในข้อหาที่2เนี่ยนะครับไม่ควบคุมและดูแลให้แพทย์ประกอบวิชาชีพเวชกรรมในสถานพยาบาลปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเวชกรรมมีโทษจำคุก1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทก็เป็นความผิดตามพรบสถานพยาบาล 2541 ส่งมอบให้นายเจริญเดชศัลยพงศ์อัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 6 ปทุมวันเนี่ยนะครับ ส่งฟ้องศาลนั่นเองก็เจ้าตัว จะสู้คดีต่อไปเนี่ยนะครับภายหลังเข้าพบอัยการนานกว่า30นาทีนะครับนายแพทย์พิสิทธิ์พร้อมด้วยนายรุ่งโรจน์ดิษฐบรรจงเดินทางกลับแล้วก็พยายามหลบเลี่ยงทัพนักข่าว นักสืบพิมพ์เนี่ยนะครับซึ่งนายแพทย์พิสิทธิ์ได้กล่าวสั้นๆกับผู้สื่อข่าวนะครับ ถามว่ามั่นใจในการต่อสู้คดีหรือไม่นะครับนายแพทย์พิสิทธิ์ก็กล่าวสั้นๆครับว่าไว้เจอกันในวันที่9ตุลา ส่วนทางด้านนายรุ่งโรจน์ทนายความนายพิสิทธิ์นายแพทย์พิสิทธิ์เนี่ยนะครับก็กล่าวถึงการต่อสู้คดีว่าสำนวนการสอบสวนพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนส่งให้อัยการมีหลายร้อยหน้าแต่ก็ยืนยันนะครับเราดำเนินการทุกอย่างถูกต้องโดยวันที่9ตุลาคมนี้ต้องมารายงานตัวกับอัยการนะครับก็จะติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะได้รับบทลงโทษอย่างไรกันบ้าง ทางด้านล่างลงมาตัวใหญ่ทีเดียวนะครับก็เป็นข่าวที่ประชาชนทั่วทั้งประเทศนะฮะให้ความสนอกสนใจสมยศเผยทีเด็ดผล DNA มัดแน่น2ฆาตกรนะครับก็จับได้แล้วนะครับหลังใช้เวลาติดตามแกะรอยมากว่า17วันนาทีฆ่านายเวพิวหรือวินเสื้อขาวและนายซอรินหรือโซเรน2ผู้ต้องหาชาวพม่าที่ร่วมกันฆ่านักท่องเที่ยวหนุ่มสาวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแสดงท่าทุบหัวเหยื่อระหว่างถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุบริเวณหาดไซรีนะครับซึ่งก็จะมีประชาชนให้ความสนอกสนใจนี้นะครับเดินเข้ามาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้เนี่ยนะครับ จากคดีฆาตกรรมนะครับนายเดวิดวิลเลียมมิลเลอร์วัย 24 ปีและนางสาวฮาน่าวิกตอเรียวิทริสวัย 24 ปีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะครับบริเวณหาดไซรีหมู่ 1 ตำบลเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยนะครับหลังเกิดเหตุตำรวจใช้เวลาสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีกว่า 17 วันก่อนที่จะสามารถติดตามรวบตัวผู้ต้องสงสัยชาวพม่า 3 คนคือนายเวพิวหรือวินอายุ 22 ปีนายซอลินหรือโซเรนอายุ 21 ปีและนายเมาเมาอายุ 23 ปีโดยนายเวพิวและนายซอรินนะครับรับสารภาพว่าเมาแล้วเห็นผู้ตายพลอดรักกันเลยเกิดอารมณ์ตีหนุ่มเมืองผู้ดีเสียชีวิตแล้วขืนใจฆ่าแหม่มสาวหลังเกิดเหตุยังคงทำงานในพื้นที่นะครับก่อนถูกกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานมัดล่าคนร้ายได้ยกทีม ขณะเดียวกันนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับผบ.ตร.ที่ไปติดตามคดีในพื้นที่พร้อมด้วยพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดา นะครับแล้วก็ยังมีพลตำรวจโทเดชาบุตรน้ำเพชร ที่ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้นี่นะครับบอกว่าคดีดังกล่าวเนี่ยเราจับผู้ต้องหาได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเหมือนกันว่าเป็นการจับแพะหรือเปล่านะครับแต่ทางด้านผบ.ตร.พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็บอกว่า
ครับ
เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้จริงๆนะครับก็ยืนยันแบบนั้น เดี๋ยวก็จะได้ไปติดตามรายละเอียดกัน ส่วนทางด้านล่างนะครับก็เป็นข่าวสะเทือนใจนะฮะคุณนาคเกษมครับเพราะว่าข่าวนี้ดูสิครับไล่งับโจรเจ้าชีวาสุนัขพันธุ์พิทบูเทอเรีย
โอ้
จอมอึดฮะที่ถูกแก๊งตีนแมววางยาเบื่อหวังเข้าไปลักทรัพย์ภายในบ้านเลขที่ 37/59 ซอยหอศิลป์ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแต่ยังฮึดไล่ฟัดคนร้ายเลือดสาดจนต้องปีนรั้วเผ่นหนีส่วนสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเพศเมียอีกตัวนะครับก็โดนยาพิษ ของยาเบื่อเนี่ยนะฮะทนไม่ไหวก็เสียชีวิตไปส่วนเจ้าตัวนี้ก็โอ้โหต้องบอกว่าสู้กับโจรนะฮะ
ครับ
สู้กับโจรแล้วก็เกือบจะไปแล้วเหมือนกันดีว่าเจ้าของเนี่ยกลับมาช่วยไว้ได้ทันก็นำไข่ขาวไปให้เจ้าชีวัตกินหลังจากเจ้าชีวัตกินไข่ขาวก็อาเจียนออกแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ครับ อ๋อสรุปคือยังรอดนะ
ยังรอดฮะน่าจะยังรอดอยู่นะครับแต่ว่าที่น่าตกใจนิดนึงก็คือว่า
ยังรอดนะ
ตำรวจยังตั้งไว้หลายข้อหลายประเด็นเหมือนกันที่น่าสงสัยเพราะว่าคนร้ายเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาดูลาดราวเนี่ย
ฮะ
5 วันติด ก็เลยคิดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสงค์เพียงแค่ลักทรัพย์หรือเปล่า
อาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีก
อาจจะมีปัจจัยอื่นอีกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะไปติดตามกัน ส่วนทางด้านล่างครับไนจีเรีย ต้มแพทย์หญิง 4.7 ล้าน อ้างเป็นศัลยแพทย์แชทหลอกโอนเงิน นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามรวบคาบ้านนะครับ ปรวบหนึ่งในสมาชิกแก๊ง 419 สแกมชาวไนจีเรียตุนเปื่อยแพทย์หญิงเจ้าของคลินิกเนี่ยนะครับซึ่งรายนี้ต้องบอกว่า มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับ สำหรับแพทย์หญิงรายนี้นะครับที่ตกเป็นหลุมพรางหลังคนร้ายอ้างเป็นศัลยกรรมแพทย์ชาวอังกฤษประจำ UN แชทผ่านเว็บไซต์หาคู่กันนะฮะจนสนิทสนมก่อนคนร้ายปั้มเรื่องจะมาหาที่เมืองไทยอ้อนขอให้ออกค่าธรรมเนียมขนส่งเครื่องมือแพทย์ให้ก่อนสุดท้ายโดนหลอกให้เสียเงินอีกเป็นชุดกว่าจะรู้ตัวสูญเงินไปเกือบหมดเนี่ยนะครับแพทย์หญิงไทยโดนแก๊งไนจีเรียตุ๋นเปื่อย 4.7 ล้านบาทโดยเมื่อเวลา 12:30 น.เนี่ยนะครับ พันตำรวจโทจักรภพศรีหนาเนี่ยนะครับสวกก2บกปเนี่ยนะครับนำกำลังจับกุมนาย ออนเยคาชีนาธาเนียลอามาดิวัย 37 ปีชาวไนจีเรียเนี่ยนะครับก็คือหลอกแพทย์หญิงรายนี้เนี่ยนะครับบอกว่าจะเดินทางมาหาแล้วก็บอกว่าให้โอนเงินให้ก่อนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเครื่องมือแพทย์ซึ่งครั้งแรกเนี่ยนะครับแพทย์หญิงเนี่ยก็โอนเงินไปให้ก่อน 2,800 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 91,000 บาทหลังจากนั้นก็อ้างอีกนะครับว่าเครื่องมือแพทย์นั้นติดอยู่กับตม.ที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็บอกว่าให้เจ้าตัวเนี่ยช่วยโอนเงินอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยจะมีผลไปกับเจ้าตัวด้วยเพราะว่า อ้างบอกว่าเครื่องมือแพทย์ต่างๆที่จะนำเข้ามาเนี่ยเป็นชื่อของแพทย์หญิงคนนี้เนี่ยแหละครับที่ถูกหลอกเจ้าตัวก็เลยกลัวว่าจะมีเรื่องของคดีความก็เลยโอนเงินไปให้อีกรอบหนึ่งครับอีก 25,000 ดอลลาร์สหรัฐนี่นะฮะในครั้งนี้ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับสูญเงินไปทั้งสิ้น 147,800 เหรียญสหรัฐ